สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะมาสาธิตวิธีการบ่มกล้วยหอมหรือว่ากล้วยน้ำว้านะคะ แต่วันนี้จะเป็นการบ่มกล้วยหอมทอง ตัดมาวันนี้เครือนี้ได้ห้าหวีนะคะ โดยการใช้ต้นใบก้ามปูหรือว่าใบฉำฉาหรือว่าใบจามจุรีนะคะ อันนี้คือใบก้ามปูที่ย่าไปเด็ดมา เขาตัดต้นนะ ก็เลยใบค่อนข้างอ่อน ถ้าแก่กว่านี้นิดนึงก็จะดีมากเลยนะคะ เนี่ย ส่วนพวกที่เป็นก้านนะคะ เราก็จะเอามาลิดเอาใบนะ ส่วนที่เป็นก้านก็อ่อนอยู่ เราก็เอาทั้งก้านได้เลย เพื่อจะรองก้นถุงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็มาลิดเอาเป็นก้านๆนะคะ เนี่ย เพื่อที่จะมาใช้ในการบ่มกล้วยหอมทองนะคะ เราได้ใบก้ามปูมาแล้ว มาดูที่ภาชนะที่เราจะใช้บ่มนะคะ อาจจะเป็นกล่องกระดาษ หรือว่าโอ่งมังกรเล็กๆก็ได้ หรือว่ามีอ่างพลาสติกก็ได้นะคะ แต่อันนี้ย่าไม่มี ย่าก็เลยใช้ถุงดำเลยนะคะ ถุงดำเก็บขยะนี่แหละนะ เราก็เอามาแล้วตรงพื้นข้างล่างก็จะเอาใบก้ามปูที่มันมีกิ่งอยู่ด้วย เอามารองไว้นะคะ รองด้านล่าง เพื่อให้มันกันความเย็นด้วยนะคะ แล้วก็จะให้เกิดความร้อนในด้านล่างด้วย จากนั้นก็เรียงกล้วยลงไปนะคะ เรียงกี่หวีก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็เอาใบก้ามปูนี่มาคลุมทับลงไปอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ เอามาคลุมเป็นชั้นนะ เพื่อที่ให้ความร้อนของจากใบก้ามปูนี่กระจายนะคะ หลังจากคลุมใบก้ามปูแล้ว เราก็เอากล้วยมาวางซ้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากวางซ้อนหมดแล้ว เราก็เอาใบก้ามปูมาคลุมข้างบนนะคะ เอามาคลุมตอนบนเลย ข้างบนนี้เราอาจจะคลุมเยอะหน่อยนะคะ แล้วจัดการมัดถุงหรือว่าปิดภาชนะที่เราใช้บ่มนะ จากนั้นก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ ในที่ที่ไม่มีแมลงรบกวนหรือว่าไม่มีสัตว์รบกวนนะคะ
จำนวนวันที่เราบ่มนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของก้ามใบก้ามปู ถ้าใส่มากก็บ่มไว้แค่คืนเดียวนะคะ ถ้าน้อยหน่อยก็ประมาณสองคืน จากนั้นเราก็เอาออกมาผึ่งลมไว้นะคะ ประมาณ สี่ชั่วโมงหรือแปดชั่วโมง กล้วยเขาก็จะเริ่มเหลืองขึ้น ถ้าหากว่าอากาศเย็นก็อาจจะบ่มนานวันหน่อยนะ อันนี้ย่าบ่มไว้สองวันนะคะ ก็เอาออกมาแล้วนี่ ถ้าเราเอาออกมาตอนแรกลักษณะของกล้วยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยังเขียวๆอยู่ แต่ลูกจะมีความนิ่มนะ จากนั้นเราก็เอามาคว่ำให้อากาศ ถูกนะคะพอถูกอากาศกล้วยเขาก็จะค่อยๆเหลืองขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่เนื้อข้างในก็ยังแข็งอยู่ถ้าเราบ่มน้อยวันนะเนื้อแข็งอร่อยนะคะแต่ถ้าเราบ่มหลายวันหรือว่ากล้วยแก่จัดมันก็จะทำให้กล้วยนี่นิ่มไวนะคะอันนี้เป็นวิธีการบ่มสูตรโบราณโดยใช้ใบก้ามปูหรือว่าใบจามจุรีนะคะก็ลองลองทำดูนะคะ